เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2565 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชุมชน โดยมีนายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ดำเนินการเลือกกรรมการชุมชนขึ้น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพุทธศักราช 2564 ซึ่งการเลือกกรรมการชุมชนดังกล่าวได้เสร็จสิ้นแล้วทั้ง 31 ชุมชน เพื่อให้คณะกรรมการชุมชนชุดใหม่ ได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ของกรรมการชุมชนต่อการพัฒนาชุมชน เสริมสร้างความรู้วิทยาการใหม่ๆในด้านต่างๆ ให้กับคณะกรรมการชุมชน และรับทราบปัญหาความต้องการของคณะกรรมการชุมชน ในการแก้ไขปัญหาชุมชนร่วมกัน เทศบาลได้จัดอบรมขึ้นแบ่งเป็น 3 วัน ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2564 โดยวันแรกมีประชุมเข้ารับการอบรมได้แก่ ชุมชนตักกศิลา 1 2 ชุมชนศรีสวัสดิ์ 1 2 3 ชุมชนปัจฉิมทัศน์ 1 2 ชุมชนเครือวัน 1 2 และชุมชนศรีมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้นจำนวน 275 คน โดยได้กำหนดการอบรมจำนวน 3 วัน วันละ 10 ชุมชน และวันสุดท้ายจำนวน 11 ชุมชน